สวัสดีครับผมดำในรายการ No Content ไม่มีคอนเทนต์ไม่มีสาระไม่มีแล้วนะวันนี้มาอยู่กับ มึงชื่ออะไรนะ
สวัสดีครับผมชื่อว่าดำจิ๋วครับ
ดำจริงขอตบสักที
ขมับแม่ง
วันนี้ไม่มีคำถามฮะเนื่องจากว่าไม่ได้เตรียมคำถามมาไว้แต่ว่ามีคนถามมามั่ง140 คนวันนี้
สรุปมึงเตรียมหรือมึงไม่เตรียมเนี่ย
ว่าไงแต่ช่วงที่กูเห็นว่ามึงเหนื่อยมากเลยว่ากูเห็นแบบมึงไม่ได้พักเลยตั้งแบบบริษัทอะไรนะชื่ออะไรนะ
ชื่อวูจูเจ็ดครับ
เอาโปรโมทได้โปรโมทได้นี่ได้โปรโมทได้ไม่อยาก
มีคนอ่านว่าวิกซอเซเว่นกู
พี่ชอบเซเว่นอ่านถามคำถาม basic เลยช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
คิดถึงมึงมากเลยอ๋อกินไม่ได้นอนไม่หลับจริงๆมึงโอ้
เซฟังนะถ้ามึงกินไม่ได้วันหลับมึงตายซะไอ้เหี้ยตาย
ห่อเหี่ยว
มึงตาย
<laughs>
เซ
ฮะ
กูถามไงเด็กช่วงเนี้ย โอ้ยเหี้ยหน้ามึงโง่มากเลยโง่ยังกดในช่องนี้มึงห้ามโง่กว่าเจ้าของช่องเพราะงั้นแล้วอย่างโง่กว่ากู
ยินดีมาเพื่อน
ดีนะอย่างโง่กว่ากูนะ1 บวก 1
โอเคได้ครับสี่
มึงโง่กว่ากูอ่ะทำไมวะ
เอาหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่ง
กูนึกไม่ออกนะกูโง่กว่ามึง
เออกูฉลาดกว่าแล้วอย่างน้อยกูยังมีคำตอบให้เว้ย ไอ้เหี้ยมันกินเยี่ยว พี่ดำกินชี
กูลืมไปไอ้เหี้ยไม่ใช่กูโอ๊ย
โอ้ มึงกูมาทำอะไร
กูไม่รู้คือกูก็บอกอะไรนี่มัน no content มันไม่มีคอนเทนต์ไม่มีสาระไม่มีอะไรเลยเว้ยแต่ที่เราพูดกันวันนี้แต่เรามีคำถามมาค่อนข้างเยอะนะวันนี้
อ๋อ ก็ไหนมึงบอกไม่มีคอนเทนต์นะกู
มือเป็นไรคือมือเป็นไรกดคือกดเอฟเฟกต์ไม่ได้คือเดี๋ยวนี้เป็นรายการ VTuber นี่เป็นรายการเดี๋ยวนี้หยุดกดเอฟเฟกต์ไม่ได้เลยฮะ โอ้ย ของฝากเสียอันนี้เก็บไว้นะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้งูนะ อมเข้าไปด้วย
ขอชิม
อาปาก
อ่าอ่าอ่า
ก็ยัดงูเข้าไปนะ
อ่า
หมดแล้ว
เอา
โฮลิมัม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 กูดเกิร์ลมัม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  งูอยู่นี่นะ
เฮ้ยมึงอย่าดิเดี๋ยวเขารู้หมดโถไอ้เหี้ยเบียบังบัง
มาอันนี้กูมีเพื่อนกูให้แนะนำนะชื่อว่า
โหเพื่อนมึงน่าจะดีจังอ่ะ
เพื่อนกูอ่ะชื่อมังกี้เว้ยเพื่อนกูเป็นเพื่อนที่น่ารักมากกูได้มาจากงานวัดแล้วกูก็อยู่กับมันมาปีนึงแล้วคือคอนเทนต์เขานี่คนดูเป็นล้านนะบอกให้ ทำรวมๆแล้วเป็นล้านนะทำเป็นเล่นมึงอยากได้อาม่าปะ
ได้ได้กูอยากได้มาม่า เชี่ยเฮียโห
โทรศัพท์ไหมโทรศัพท์ไหม
อ่ะได้ได้ได้โทรศัพท์
โทรศัพท์นะ
เชฟเค
กูบอกเลยว่า
กูอยากได้รถกอล์ฟอ่ะ
ฮะ
กูอยากได้รถกอล์ฟ
สต็อกหมดแล้วอ่ะขอสต็อกหมด
กระเป๋าไม่แต่นั้น
หมดสต็อกแล้วอ่ะวันนี้แต่อันนี้เพื่อนกูนะกูนอนกอดทุกวันเลย
กอดจนไส้แตกเลยมึงรักมันมากไปป่ะ
เพื่อนกูกูไม่เคยทำร้ายเพื่อนกูแล้ว พี่ดำกับโฮลิใครน่ารักกว่ากันครับ
กู
ถูกไม่เถียง
อ้าว เอา
หน้าตาอย่างกูอ่ะน่ารักอ่ะมึงดูไงวะ
เอาเฮีย เอาเฮีย
มึงเอาเล็บขบกูเหรอไอ้สัตว์
เอากูไปไม่ถูกเลยบ้ามึงต้องตอบว่าพี่ดำดินี่ช่องเขานะเว้ยเดี๋ยวกูโดนตีนทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไรกูตีไปหลายรอบแล้ว พี่โฮลิมองพี่ดำเป็นคนยังไงครับผม
เป็นปลาชะโด
รอบก่อนนี่คือปลากายรอบนี้กูกลายเป็นปลาชะโดให้มึงแล้วใช่ไหม
ถูกต้องไอ้อะถ้าใครจะมาประกายที่ช่องนั้นรบกวนอัปเดตด้วยเว้ยปลาชาโดไอ้อะอัปแพดด้วยนะครับ
รอบหน้า เอ้ยแพทมันไม่ทันแล้วช่วงนี้ปลาหมอคางดำแล้ว
ใส่ปลากายที่ตาโฮริหน่อยได้ไหมครับพรี
ใส่ปลากาย
<laughs> ไม่ใช่ประกายไอ้เหี้ยนั่นหนู
พี่มีสิทธิ์ซัมมอนเพื่อนที่มีชื่อว่าปวดมาช่วยสู้ได้ใช่ไหม
ดึงไม่ทันค่ะ
มีคนถามว่าพี่โฮลิมีแฟนหรือยังครับอันนี้คำถามดูจะมีสาระที่สุดแล้ว
จริงๆแล้วเขาเป็นแฟนพี่ดาวเองค่ะ
มึงถามจริงมึงอายไหม
อายอายอายมากๆเลยแต่กูรู้สึกว่ามันต้องมาเวนี้ว่ะ
อายไหมอายไหม อายอายไหม ทำไมต้องมาเวนี้วะ
กูรู้สึกว่าเขาน่าจะชอบกันกูก็เลยกัดฟันเอา จริงๆกูก็ไม่ได้อยากบอกความจริงหรอกแต่กูแอบคบกับมังกี้อยู่มึง
ได้ไงวะ
กูว่ากูจะบอกมึงตั้งนานแล้วกูไม่รู้กูจะพูดยังไงอ่ะขอโทษนะแต่ว่า มันก็มาจากจีนเหมือนกูนั่นแหละมันไม่เคยบอกมึงหรอ กูกับมันอ่ะโดนผลิตอยู่โรงงานข้างๆกัน
อ๋อก็คือมึงกับมังกี้คือบริษัทมันอยู่ข้างกันใช่ไหม
เออกูเจอมังกี้ก่อนมึงเจอมันอีก
บริษัท ทีนี้วันหนึ่งมึงกับมังกี้ก็ต้องแยกกันมังกี้เนี่ยถูกทิ้งแล้วก็ไปอยู่งานวัดสุดท้ายแล้วกูก็ยิงมา
เนี่ยจริงๆแล้วกูก็เลยกลับมายิงมึงเว้ยเพื่อมังกี้เออกูกลับมายิงมึงอ่ะมึงทำมังกี้กูได้ไงอ่ะเนี่ยกูวางแผนตลอด2 ปีที่ผ่านมาเลยมันมาถึงไรเนี่ยกูกลับมาเพื่อปกป้องมังกี้เว้ย
มึงยิงกูเลยก็ได้นะกูรู้สึกผิด ยิงกูเลยเฮีย กูจะยอมรับความตายจากมึงถ้ามันพูดได้นะเซซึ่งกูว่าต่อให้มันพูดได้มันก็พูดไม่ได้แหละตอนนี้มันตายแล้ว
ไอ้เหี้ยใจโบขนาดนั้นอย่าปลุกแม่งขึ้นมาพูดเลย
มีคนถามว่าอยากทราบว่าโฮลี่เป็น CEO บริษัทเนี่ยมีความเหนื่อยหรือเปล่าครับแบบบริหารงานจัดการงานอะไรอย่างนี้
ไม่เหนื่อยครับชิลสนุกตื่นเช้ามาโอ้กินกาแฟรดน้ำต้นไม้เลี้ยงหมามีความสุขมากเลยฮะไม่เหนื่อยเลย
กูเชื่อนะว่าคำโกหกมึงอะแม่งเยอะเท่าน้ำหนักกูเลยเฮีย
กูไม่ได้โกหกกูมีความสุขดีมึงเนี่ยไปป่ายก็มีแบบ afternoon tea อะไรเงี้ยโอ้ happy ไม่เคยใช้ชีวิตสบายขนาดนี้มาก่อนเลย
ที่เหลือเนี่ยเป็นคำถามที่แปลกๆเว้ยก็คือไอพี่โฮลิมาจากจีนไหมแล้วก็พี่โฮลิยังจะเกย์พี่ดำไหมครับพี่ดำกับพี่โฮลิเกย์กันได้ไงครับพี่ดำพี่โฮลิเกย์ไหมนี่คือคำถามที่กูอ่านนะเว้ยพี่ดำพี่โฮลิเจอกันได้ยังไง
กูปัด Tinder เจอมัน
กูไม่เล่น Tinder
<laughs>
แต่กูไม่เล่น Tinder ขอโทษนะ
มึงไม่ตามน้ำกูเลยอ่ะ
แล้วใครเสกว่ากันครับ
กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่า Tinder มันเล่นยังไง
โอเคเลยเดี๋ยวกูเอามึงไปสมัครให้
โอ้โห ขอบใจมาก
เดี๋ยวกูเขียนโปรไฟล์เลยหล่อรวย
หล่อรวยมึงคำโกหกทุกอย่างเลยเฮียแม่งคำโกหกแม่งเยอะพอกับน้ำหนักกูเลยเฮีย
<laughs>
พวกพี่มีโอกาสคบกันไหมครับถามเอาฮา
กูก็ต้องเลิกกับมังกี้ก่อน
โอเค
กับมังกี้ก่อนกูยังทำใจไม่ได้เลยอ่ะกูขอโทษ
วันนี้มีคนถามน่าสนใจสุขภาพพี่โฮลี่เป็นไงบ้างครับช่วงนี้ว่ามา
เฮ้ย มีคนเขาเป็นห่วงสุขภาพกูด้วยมึง
เป็นไงบ้างเพราะเขาบอกว่าเองโดนหมากัดมาสุขภาพเองบ้าง
ใช้ได้ใช้ได้กำลังดี
แต่กูได้ข่าวว่าหมากัดมึงพอกัดมึงเสร็จหมาตัวนั้นตาย
ยังไม่ตายน้องอยู่โรงพยาบาล
อ๋อ
มันแช่งหมากู
สรุปนั้นหมามึงใช่ไหม
หมากู
กัดมึงแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อ
หมาเป็นโรคไตเข้าโรงพยาบาล มันกัดกูเสร็จแล้วค่าไตมันขึ้นนะกูงงมากเลย
อธิบายคุณหน่อยเร็วมันเป็นยังไง
กูว่ามันคงเป็นอยู่แล้วละมั้งมึง หรือมันเป็นที่กูอะ
มึงแดกกาแฟเยอะไงผมแดกกาแฟเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นไหมน้องกัดมึงอ่ะแม่งก็ตายดิเหี้ยถ้าหมาตัวไหนกัดมึงนะเหี้ยกูบอกเลยกูกัดมึงมึงจะเป็นคนอีสานก็เปลี่ยนจากว่ากูเป็นคนอีสานก็เป็นคนอีสานที่เป็นโรคไตไงผิดแล้ววะ
อ๋อแล้วกูก็จะเป็นคนอีสานด้วย
เออ
เชี่ยกูอยากลองเป็นคนอีสานนะมึงกูอยากรู้ว่าจะรู้สึกแตกต่างไหมไหนมึงกัดกูดิ กัดกัดกัด โห กูรู้สึกเปลี่ยนแปลงไปเลยอะมึง
อะไรมีผ้าขาวม้าครอบเอวอ่ะ
กูหิวข้าวเหนียว
พี่ดำรู้สึกไงบ้างครับที่กลับมาไลฟ์คุณโฮลิ
เออมึงรู้สึกไงหรอ กูตื่นเต้นกูอยากฟัง เอ้ยเอ้ยกูมีเหมือนกัน จริง
รักกูไหม
รัก
รักกูแค่ไหน
รักเท่าราคา lollipop ที่หล่นที่หล่นที่หล่น
อยากอะไร
มันแดกฉี่ใส่กูอีกแล้วมึง
ก็ดีก็ได้เจอกันอีกครั้งไงก็มันเป็นเวที่แบบเราได้เจอกันอีกครั้งไงก็รอบก่อนนะฮะเราได้เล่นกับเขามาค่อนข้างสนุกนะตอนนี้ก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้าย <laughs> ที่เรา
ทำไมอ่ะมึงไม่ชอบคนอีสานเนาะกูขอโทษเดี๋ยวกูคืนร่างก็ได้
กูได้เป็นโรคไตตามหมามึงกูกับหมามึงนอนอยู่ข้างกันสภาพอย่างเงี้ย
<laughs> นางบอกไต
เฮ้ยเหี้ยนะมึงอย่ามาเอาไก่หน้ากูไอ้เหี้ย ไก่หน้ากูสัตว์ ผมมึงแม่งจะมายุ่งกับกู ไป
กูจะขดเป็นแมลงตัวเล็กๆ เฮ้ออ้ากูทันกูทัน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตีอย่างนี้ไปอย่างนี้คือไม่ได้
กูเล็งอยู่ อ๋อโอเคกูลืมดูองศาอ่ะมึงโทษดีไหนมึงลองใหม่ดิ
ขอเทศนะ โอ้โห
<laughs>
หนาวจริงไลฟ์เหนื่อยยัง
โหอยู่กับมึงถึงเช้ากูก็ทำได้
โอ้โหเหี้ยเลยหาหลับหานอนหาอย่างอื่น
มันไม่อยากอยู่กับเราอ่ะมันไม่รักเราละอ่ะผ่านไปปีเดียวอ่ะเขาเพื่อนมันห่างไกลกันขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ขอโทษนะเซกูปั่นใจประหมอข้างดำไป
กูจะเอารถยกไปยกบ้านมึงแล้วโยนลงแม่น้ำให้หมอมันเข้าไปอยู่ในบ้าน
อ๋อคือกูไม่ได้เปิดบอมึงก็เลยไม่ได้จัดการบอกูใช่ไหม
ใช่กูยกบ้านให้มึงทั้งหลังเลยกูยกโยนลงไปในปลาหมอคางดำมาที่เป็นบ่อมึง
เดี๋ยวมึงเจอกูเนี่ยเดี๋ยวมึงเจอกูแบบอยู่ในนั่งอยู่เก้าอี้มึงอะสวัสดี วันนี้กูเอาปลาหมอมาเทรดกับ ผมขอโดเนทให้บริษัทคุณได้ปลาหมอคางดำ40,000 ตัว
โอ้ยทำเพี้ยเลย40,000 ตัวกูอ่ะจะมีประกาศอยู่หน้าโต๊ะทำงานด้วยไอ้ยาวันหนึ่งต้องแบบทำไมประกาศกูหน้าตาแปลก
พอดีเป็นซีโอมึงเบื่อก็ไปหาเป็นประมงนะไปหาประมงจับปลาหมอคางดำสมมติอะมึงไปจับปลาหมอแต่เอาหมอมาทำต้มปลาหมอให้คนในบ่อกินเนี่ยประหยัดค่าอาหารให้คนในบ่อ
ๆโอ้ อ๋อก็คือที่กูหายไปที่ผ่านมากูไปฝึกตกปลามากูไปเป็นประมง
ใช่เป็นประมง
เดี๋ยวกูรู้แล้วถ้ากูต้องไปเที่ยวไก่ดาวที่ไหนใช่ไหมกูจะพาไปตกปลา
ไปจับอะไร
กูจะตกปลาหมอแล้วกูจะปาใส่มัน
จำไว้นะเว้ยถ้าสมมติอยากถ่ายความลับมันนะเว้ยอย่าใช้มีดอย่าใช้ปืนอย่าใช้กระสุนอย่าใช้ธนูอย่าใช้อะไรทั้งนั้นนะใช้ปลาหมอจีหน้าแม่งอย่างเงี้ยมึงจะบอกกูไม่บอกมึงจะบอกไม่บอก
มึงเข้ามาอยู่ในบอลอะไรก็ได้เดี๋ยวกูย้ายออก มึงต้องทำขนาดนั้น
รอบก่อนปากกายรอบนี้ปลาหมอใช่ไหมโอ้นี่สั่นดิกดิกดิกเลย
เออสั่นกลัวอ่ะ
ขอโทษนะมึงสั่นหรือมึงบัก อันนี้มึงสั่นหรือมึงบักเอาจริง
กูสั่นกูกลัวกลัวมากไง
อ๋อกลัวกลัวกลัวมากถ้ากลัวสุดๆอะ ถ้ากลัวเยอะกว่านี้อะ เหนื่อยไหม
เหนื่อยไอ้เหี้ยกูเล่นอะไรเนี่ย
ไปเราปิดรายการวันนี้ขอบคุณสำหรับรายการ No Content กับแขกรับเชิญไอเซนะฮะวันนี้รู้สึกไงบ้างมาออกรายการวันนี้ฮะ
ตื่นเต้นมากเลยครับมีความสุขครับโอ้ ขันตูดลุกสู้
ตื่นเต้นมากเลยครับ โอ้ตื่นเต้นมากเลยนะครับเนี่ย
สุดๆ แล้วสรุปกูมาทำอะไร
ปิดไลฟ์
กูไปดีกว่า